ำเร็จมีคนนิยมชมชอบทุกจังหวัดของประเทศข้าพเจ้าชื่อ
สามปีที่มีโควิดก็เพิ่งมีช่วงไม่นานมานี้เองค่ะที่คุณไมค์ ภัทรเดชบอกว่าได้มีกิจกรรมพบปะผู้คนนะคะคุณผู้ชมเห็นอยู่เป็นบรรยากาศบวงสรวงละครเรื่องใหม่ค่ะหลังจากที่ถ่ายทำชะงักช่วงโควิดระบาดหนักๆนะคะแต่ใครจะคิดคะว่าสามปีที่ผ่านมาโควิดจะไม่ได้ทำให้งานลดอย่างเดียวเพราะหนุ่มไมค์บอกเลยว่าเอา skill ด้านภาษาจีนของตัวเองเนี่ยลดลงไปด้วยคุณไมค์เนี่ยเคยศึกษาปริญญาตรีสาขาภาษาจีนธุรกิจที่เมืองฉงชิ่งถึงสองปีเลยนะคะเพราะฉะนั้นพูดจีนนี่คล่องเลยแต่เมื่อมีโควิดตัวเองบินไปจีนไม่ได้เพื่อนที่จีนก็มาหาไม่ได้พอไม่ได้พูดนะคะไม่ได้สนทนาบ่อยๆก็ชักจะลืมค่ะรีบฟื้นฟูมีแผนสำรองที่มองไว้นอกจากงานบันเทิงก็คือการทำธุรกิจตีตลาดจีนนี่แหละค่ะไปฟังกันหน่อยค่ะว่าตอนนี้แผนงานไปถึงไหนแล้วค่ะ
一点都没有，好久都没有说汉语<laughs> แต่ว่านิดหนึ่งก็ไม่เลยไม่ได้พูดภาษาจีนเลยพูดเต้ากันเสชัวไม่รู้จะพูดกับใคร
แปลว่าอะไร อา
เออเพราะว่าปกติตอนก่อนโควิดเนี่ย每一年ต้องทุกๆปีต้องเจอเพื่อนคนจีน
อืม
ผมต้องไปแหละเขาต้องมาแหละแต่เนี่ยสามปีแล้วไม่ได้เจอไม่ได้คุยกันคุยกันจะไม่รู้จะถามอะไรแล้ว
อา
จีนเป็นไงบ้างไทยเป็นไงบ้างเออ
แสดงว่าตอนที่บอกว่าช่วงโควิดมา เราไม่ได้คุยภาษาจีนเลย ไม่ได้ใช้เลย
โอ้คุยน้อยมากส่วนใหญ่อ่านครับอ่านแล้วก็อัปเดตความรู้ในโซเชียลใน Instagram ในในเว็บในอะไรพวกเนี้ยดูหนังจีน
อืม ๆ ๆ
อืม
ถือว่ามันความรู้ลดลงไหมคะ หรือว่าเพิ่มขึ้นยังไงบ้าง พอไม่ได้แบบว่าใช้จริงๆ
<laughs> มีลดลงเลยเพิ่มขึ้น
มีทั้งลดลงและเพิ่มขึ้น
ที่มันลดลงคือเอ่อ sense คือทักษะครับ
อืม
ตอนที่ผมอยู่ประเทศจีนเนี่ยเวลาเราพูดอะเราไม่ต้องคิด
อืม
ก็เหมือนเราพูดกันอย่างเงี้ย
อืม
เราก็คิดนิดนึงแล้วก็พูดอืมใช่แต่ตอนเนี้ยพอเราคุยภาษาจีนกับเพื่อนคนจีนเรากลับต้องตั้งใจฟัง
ที่ผ่านมาคุณไม้บอกว่าใช้วิธีอ่านข่าวในเว็บไซต์ของจีนนะคะอาจจะไม่ได้พูดโต้ตอบกับเจ้าของภาษาแต่ก็ยังดีในแง่ที่ว่าเพิ่มคลังคำศัพท์ใหม่ๆค่ะซึ่งอนาคตเจ้าตัวมองว่าอาชีพนักแสดงที่มีอายุการทำงานค่อนข้างจำกัดความสามารถด้านภาษานี่แหละค่ะที่จะช่วยเพิ่มโอกาสในการทำงานอื่นๆเพราะฉะนั้นเรื่องภาษานี้คุณไม้บอกว่าไม่ทิ้งอย่างแน่นอนนะคะ